สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะคุยประเด็นดราม่าหน่อยๆในทวิตนะคะ จากกรณีการโปรโมท ad โฆษณาจากแบรนด์ Olens ซึ่งเป็นแบรนด์คอนแทคเลนส์สัญชาติเกาหลีใต้ คืออย่างนี้ค่ะแบรนด์เนี่ยเหมือนมีปัญหามาตั้งแต่ต้นๆแล้วนะ คือถ้าใครติดตามมาสักระยะจะรู้ว่าในช่วงประมาณ 3 ปีที่แล้วได้มั้งถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะคะ ก็มีประเด็นดราม่าหนักมากทางโลกออนไลน์ ถึงการโปรโมทที่ไม่เท่าเทียมกันของสมาชิกวง Blackpink เป็นการโปรโมทผลิตภัณฑ์คอนแทคเลนส์นี่แหละค่ะ ซึ่งคนที่มักจะถูกทางแบรนด์ลืมเลือนนะคะ ก็คือน้องลิซ่าของเรานี่แหละ ที่ตอนนั้นรูปโปรโมทหน้าร้านสาขาฮ่องกงก็ไม่มีรูปน้องนะคะ ก็มีแต่รูปพี่ๆเพื่อนๆนะ แล้วก็เสื้อที่ใส่ถ่ายภาพโฆษณาเนี่ยก็จะเป็นตัวเดิมๆซ้ำๆอยู่เรื่อยๆ ถึงขั้นเคยเขียนชื่อน้องผิดด้วยก็มีนะคะ อันนี้เอาเท่าที่แอดมินจำได้ละกัน แต่คือหลังจากนั้นเนี่ยทาง Olens สาขาฮ่องกงเขาก็ออกมาขอโทษขอโพยแฟนคลับ ออกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แก้ไขภาพข้อมูลอะไรต่างๆ ทั้งหน้าร้านให้มันถูกต้องไปแล้วด้วยนะคะ ก็เลยเป็นอันจบดราม่าในครั้งนั้นไป อันนี้ก็คือของเก่านะ แค่เท้าความของเก่าให้ฟังเฉยๆ เผื่อใครที่เพิ่งมาตามน้องเนี่ยจะได้รู้ความเป็นมาเป็นไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในทุกๆปีก็จะมีการถ่ายภาพโฆษณาเป็นภาพนิ่ง แล้วก็เป็น ad สั้นๆ ของสี่สาว Blackpink นะ ออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ทีนี้เนี่ยขอข้ามมาโฟกัสประเด็นล่าสุดกันเลยดีกว่า คือดูเหมือนว่าแฟนๆเองเนี่ยจะเริ่มรู้สึกตังหงิดตังหงิดอีกแล้วนะคะ ที่ทำไมการโปรโมทในช่วงแคมเปญล่าสุดเนี่ยถึงไม่มีภาพเดี่ยวหรือว่า ad โฆษณาเดี่ยวของน้องลิซ่าเลย ทั้งทางด้าน IG ของแบรนด์เองนะคะ หน้า IG รวมถึงหน้าเว็บไซต์ อันนี้แอดมินก็ไปดูมาเหมือนกันนะคะ ก็มีแค่ภาพน้องที่ถ่ายคู่กับน้องแชงนะ แล้วก็ภาพรวมของสี่สาวเท่านั้นนะคะ แฟนๆบางส่วนก็เลยรู้สึกแบบเอ้ยจ้างวงไม่ใช่หรอ คือถ้าจ้างวงก็ควรต้องมีภาพเดี่ยวหรือว่าคลิปเดี่ยวของน้องด้วยสิคะไงให้มาแบบ1คลิป ซึ่งเป็นคลิปที่คู่มากับน้องแชงด้วย เอาจริงๆเรื่องคลิปที่คู่กับน้องแชงเนี่ยส่วนตัวแอดมินเองนะคะแอดมินว่างานสวยมากนะ ทั้งผมเผ้าเมคอัพก็คือดีเลยแหละ แล้วถ้ามาเป็นคู่กับน้องแชงก็คือไม่ได้ผิดนะคะ คือดูน่ารักดีแล้วก็สองสาวก็สวยทั้งคู่ เพียงแต่ว่าอันนี้ก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันค่ะ ว่าภาพเดี่ยวกับคลิปเดี่ยวของน้องลิซ่ามันหายไปไหน หรือยังไงแบรนด์แบบอยากสร้างกระแสการตลาดอีก แล้วให้เกิดเป็นประเด็นถกเถียงทั้งโลกออนไลน์แล้วค่อยปล่อยคลิปเดี่ยวแล้วก็ภาพเดี่ยวของน้องลิซ่าออกมาทีหลังหรือยังไงคะ อ่ะเอาเป็นว่าอันนี้ก็ไม่ทราบเลยนะคะ แต่งานนี้แฟนๆน้องแต่ละคนบอกเลยว่าบ่นเสียดายนะ คือถ้าแบรนด์จะไม่มีภาพเดี่ยวหรือว่า ad เดี่ยวของน้องลิซ่าออกมาเลย เพราะว่างานที่ถ่ายออกมาก็คือสวยด้วยไง จริงๆแอดมินว่าถ้าโปรโมทเท่าๆของเพื่อนๆ พี่ๆนะคะ มันจะยิ่งช่วยส่งเสริมกระตุ้นยอดขายให้เลนส์ที่น้องลิซ่าใส่เนี่ยได้เพิ่มขึ้นอีกนะ เพราะพอมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยคือแฟนคลับของน้องเองก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยโอเคอีกแล้วนะคะ บางคนก็บอกว่า No Lisa No Money นะจ๊ะ คือถ้าไม่โปรโมทเท่าๆกันก็อย่าหวังว่าจะได้เงินจากฉันอะไรประมาณนี้ และนี่ก็เป็นประเด็นดราม่าเล็กๆน้อยๆนะคะ จากทางแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะ กับการทำการตลาดแล้วก็โฆษณาที่มันก็แปลกดีนะคะ ไม่รู้ว่าจะสร้างผลดี หรือว่าผลเสียให้กับสินค้าได้มากกว่ากันนะยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอมาบอกเล่าไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ